สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่วิชาทักษะการใช้ภาษาไทย ในบทที่สอง เรื่องทักษะทางภาษาไทย มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง บอกความสำคัญของภาษาไทยได้ สอง บอกลักษณะของภาษาไทยได้ สาม ระบุองค์ประกอบของทักษะภาษาได้ สี่ วิเคราะห์ระดับภาษาได้ ภาษาแต่ละภาษาถือได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาติ ประเทศไทยมีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ดังนั้นการศึกษาลักษณะเฉพาะของภาษาไทยจะทำให้เข้าใจภาษาไทยมากยิ่งขึ้น และยังสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ และใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรามาเรียนรู้ลักษณะภาษาไทยกับอาจารย์ทิพวรรณศรีสัน ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนในรายวิชานี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ทิพวรรณศรีสัน วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับลักษณะของภาษาไทยกันนะคะ ลักษณะสำคัญของภาษาไทยมีดังนี้ หนึ่ง คำในภาษาไทยมีความหมายหลายความหมาย มีหน้าที่หลายหน้าที่ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปของคำ เมื่อคำนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน เช่นคำว่าขัน ไก่ขัน ขันน้ำ ขันน็อต สอง ภาษาไทยเป็นภาษาพูดมีจังหวะ และภาษาเขียนมีวรรคตอน การมีจังหวะในการพูดที่ถูกต้อง จะทำให้ความหมายของข้อความนั้นถูกต้อง ถ้าพูดผิดจังหวะ จะทำให้ความหมายของข้อความนั้นเปลี่ยนไป หรือภาษาเขียนจะมีการเว้นวรรคเพื่อแบ่งความให้มีความหมายที่ถูกต้อง เช่น ห้ามพนักงานหญิงนุ่งกางเกงใน วันนี้เพราะจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ ห้ามพนักงานหญิงนุ่งกางเกงในวันนี้ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ สาม ภาษาไทยมีคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง คำพ้องรูปหมายถึงคำที่มีรูปเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกัน การอ่านคำพ้องรูปจะสังเกตที่บริบทของคำนั้น เช่น คำว่าเพลา เพลา คำพ้องเสียงหมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่จะเขียนรูปต่างกันและมีความหมายต่างกัน เช่น คำว่าการ การ และการ สี่ ภาษาไทยมีคำอุปมาอุปไมย หรือคำเปรียบเทียบในภาษาไทย เมื่อใช้แล้วทำให้การสื่อความหมายชัดขึ้น เช่น เบาเหมือนปุยนุ่น ขาวราวกับไข่ปอก ห้า ภาษาไทยเป็นภาษามีระดับ ชาติไทยเป็นชาติที่มีวัฒนธรรม ทางในเรื่องการคารวะผู้มีอาวุโส ซึ่งแสดงออกทางกิริยา มารยาท และการใช้ภาษากับบุคคลในสังคมจึงแตกต่างกัน ด้วยวัย ด้วยวุฒิ ลำดับญาติ ลำดับชั้นปกครอง ภาษาไทยจึงมีลักษณะการใช้คำให้เหมาะกับกาลเทศะและบุคคล เช่น การใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูด เช่นคำว่า กู เรา ฉัน ข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ภาษาไทยมีคำเทียบเคียงใช้มากมาย เพื่อนำมาใช้เทียบเคียงกับคำที่ต้องการหลีกเลี่ยงใช้ในบางสถานการณ์ เช่น คำว่าตาย เราไม่ต้องการใช้ เพราะเกรงจะสะเทือนใจหรือดูหนักเกินไป เราก็สามารถหลีกเลี่ยงใช้คำเทียบเคียงได้เป็น เสีย สิ้น สิ้นใจ สิ้นลม หมดบุญ หมดกรรม เป็นต้นค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทิพวรรณศรีสันที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของลักษณะภาษาไทย ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจถึงระดับภาษากันนะคะ ในการใช้ภาษานอกเหนือจากความถูกต้องเหมาะสมของถ้อยคำแล้ว ยังควรต้องคำนึงถึงเรื่องของระดับภาษาด้วย ซึ่งภาษาแบ่งออกเป็นสามระดับ ได้แก่ ภาษาแบบแผน ภาษากึ่งแบบแผน และภาษาปาก เรามาชมคลิปวิดีโอตัวอย่างการใช้ภาษาแบบแผนกันค่ะ
ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเชิญเครื่องราชสักการะไปถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตติคระราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นผู้ออกรับเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณหน้าประตูพระวรุณอยู่เจนสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรและมูลนิธิต่างๆเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ภาษาแบบแผนหรือภาษาทางการ ผู้ใช้ภาษาระดับนี้ควรคำนึงถึงความสุภาพและมารยาทในการสื่อสาร ยังต้องคำนึงถึงความถูกต้องทางด้านหลักภาษา เราจะเห็นการใช้ภาษาแบบแผนได้จากข่าวในพระราชสำนัก จดหมายราชการ และตำราวิชาการต่างๆ คลิปวิดีโอตัวอย่างการใช้ภาษากึ่งแบบแผน
นะคะ รวมทั้งแบบลงนามการประชุม การเตรียมระเบียบวาระการประชุมนะคะก็คือการกำหนดเรื่องที่ จะเสนอเข้าพิจารณาอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ยังไม่เคยทำระเบียบวาระการประชุมนะคะให้เอา copy อันนี้ไปทำได้เลยนะคะอาจารย์ก็เตรียมไว้ให้ในในคู่มือนะคะสมมุติว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะมันก็จะมีเรื่องระเบียบวาระการประชุมอะไรนะคะ ครั้งที่เท่าไหร่ถ้าเป็นครั้งแรกก็ครั้งที่หนึ่งทับพศที่เราทำนะคะวันที่เท่าไหร่สถานที่ประชุมที่ไหน วาระที่หนึ่งมันก็จะมันจะเรียงเป็นแบบวาระที่แล้วก็ตามด้วยเรื่อง วาระที่หนึ่งเรื่องแจ้งเพื่อทราบส่วนใหญ่อันนี้ใครเป็นคนแจ้ง แจ้งเพื่อทราบใช่ไหมคะประธานเป็นคนแจ้งอยากให้ลูกน้องรู้เรื่องอะไรก็แจ้งแจ้งแจ้งมาในที่ประชุม วาระที่สองส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการรับรองรายงานการประชุมอันนี้คือแบบ full option นะแบบ full option เอกชนอาจจะไม่ได้ทำแต่ถ้ารัฐบาลเขาจะตรวจรายงานการประชุมส่วนใหญ่รายงานการประชุม เลขาจะส่งให้กรรมการก่อนการประชุมครั้งนั้นๆนะคะรายงานการประชุมครั้งที่แล้วเลขาก็ต้องส่งให้หลังประชุมหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะกรรมการจะต้องตรวจรายงานการประชุมแล้วพอวันที่มาประชุมทุกคนก็จะมารับรองรายงานการประชุมในห้องประชุมนั้น
สำหรับการใช้ภาษากึ่งแบบแผน จะไม่เคร่งครัดมากเท่ากับการใช้ภาษาแบบแผน เช่น การบรรยาย การประชุม และงานเขียนในนิตยสาร คลิปวิดีโอตัวอย่างภาษาปาก
อะไรกันเนี่ยอะอะอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย เอาเอาพูดกันเนี่ยไม่ได้รื่นหูเลย เนี่ยฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน
เถียงเหรอ
เปล่าอะ
ไม่ต้องมาเสิร์ฟกลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกันน่ะ
หยุดเลย
อะไรนะ
หูตึงหรือเปล่า
อ้าเปล่า
ชุ่มคอสยามพูดอะไรก็รื่นหูขึ้นเยอะ
เถียงเหรอ
ทำทำอย่างนี้หมายความว่าไงอะ
โฉมใหม่ฮอลซูเตอร์ฮันนี่เลมอน เย็นชุ่มคอ
จริงๆ
จริงๆ
จะเห็นได้ว่าระดับภาษาปากเป็นภาษาที่พูดคุยกันในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่เคร่งครัดในเกณฑ์ หรือระเบียบไวยากรณ์ทางภาษา นักศึกษาได้เรียนรู้ลักษณะภาษาไทย ระดับภาษา เพราะฉะนั้นเราควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและเหมาะสมกับบริบทของภาษา แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ